สวัสดีครับอยู่ผมทีมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอนิเมะกันต่อนะครับ กับเรื่อง thekingavartar ภาค สอง ในตอนที่ ห้า และตอนที่ หก กันนะครับ ตอนที่ ห้า นะครับ เริ่มต่อจากตอนที่แล้วมาที่เส้าเทียนที่กำลังประลองกับเย่ชิวอยู่ เส้าเทียนเนี่ยพยายามพูดรบกวนสมาธิของเย่ชิวนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเย่ชิวเนี่ยไม่ได้ตอบสนองอะไรกับเสียงของเขาเลย เส้าเทียนเลยคิดว่าเย่ชิวเนี่ยไม่ได้ใส่หูฟัง เส้าเทียนได้มีโอกาสสวนเย่ชิวคืนบ้าง เย่ชิวได้กางโล่ร่มขึ้นมาเส้าเทียนเลยคิดว่ามุมมองของเย่ชิวเนี่ยโดนโล่บังไปแล้วแน่ๆ แถมไม่ได้ใส่หูฟังอีก คงไม่ได้ยินเสียง skill เส้าเทียนเลยจัดการยัดการโจมตีใส่เย่ชิวนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยชนะแน่นอน ทว่านั่นเป็นเพียงร่างเงาของเย่ชิว เย่ชิวได้มาอยู่ข้างหลังเส้าเทียนแล้วนะครับ และได้เอาชนะเส้าเทียนไปได้ตามแผน เส้าเทียนก็เลยบอกไปว่า แกได้ยินเสียง skill ด้วยเหรอ จารย์เลยบอกไปว่าท่านเทพเนี่ยให้สร้างห้องที่ปิดเสียงเส้าเทียนโดยเฉพาะตอนต่อสู้น่ะ ส่วนเสียง skill อ่ะได้ยินเหมือนเดิม เมื่อเส้าเทียนแพ้ให้กับเย่ชิวนะครับ พวกกัปตันของแต่ละทีมเนี่ยก็อยากประลองฝีมือกับเย่ชิวต่อ ทว่าเย่ชิวนะครับก็ได้ไล่ให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยไปนอนนะครับ โดยวันต่อมานะครับ เรื่องการปรากฏตัวของผู้เล่นในตำนานอย่างเย่ชิวเนี่ยได้สู้กับเส้าเทียนไปเมื่อวาน โดยมี pro player มากมายเนี่ยมุงดูทำให้กลายเป็นว่าเป็นข่าวใหญ่ในวงการ e-sport เลยนะครับ โดยนักข่าวเนี่ยได้ถามกัปตันของทุกสโมสรใหญ่ๆว่า คิดว่าจินม่อเซียวเนี่ยใช่เย่ชิวหรือเปล่า ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า คนที่เล่นอาชีพอย่างคนจรได้นั้น ต้องชำนาญและมีประสบการณ์อย่างมากมาย เพราะว่าต้องเข้าใจทุกสายอาชีพ ทุก skill อย่างแตกฉาน ไม่มีทางที่มือใหม่เนี่ยจะเล่นได้แน่นอน คนที่เล่นได้ในระดับนี้มีเพียงเย่ชิวคนเดียวเท่านั้น ผ่านไปหลายวันนะครับ ห้องฝึกซ้อมของทีมซิงซินของเท่าแก่และเย่ชิวเนี่ยได้สร้างขึ้นใหม่โดยเป็นห้องที่ดูโอเคกว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับ ต่อมาเย่ชิวได้เข้าไปแย่งบอสต่อโดยครั้งนี้เนี่ยมีหลายกิลมากมายเลยนะครับที่เข้ามาตีบอส เย่ชิวเนี่ยเลยปั่นให้พวกกิลต่างๆเนี่ยตีกันเองนะครับ เพื่อว่าเย่ชิวเนี่ยจะได้เก็บของ drop ของพวกเนี่ยไป แต่ดูเหมือนว่าจะมีผู้เล่นอาชีพโจรคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมีฝีมือมาเก็บของตัดหน้าเย่ชิวไปก่อน เย่ชิวเลยต้องตามไปนะครับ หลังจากสู้กับโจรได้สักพักพวกผู้หญิงที่ชื่อจินนะครับก็ตามมา และเจอแล้วก็บอกว่าพวกผู้ชายที่มาด้วยเนี่ยจินม่อเซี่ยวและโจรเนี่ยมันร่วมมือกันเพื่อหลอกเราให้ตีกันเองและเก็บของ drop ไป เพราะโอกาส drop ในอาณาจักรทวยเทพนั้นสูงมากๆเลยนะครับ จินเคยมีประเด็นกับเจ๊เท่าแก่นะครับในสมัยก่อน โดยเธอใส่ร้ายเจ๊เท่าแก่ด้วยมารยาของเธอเนี่ยทำให้ผู้ผู้ชายเนี่ยหลงเธอนะครับทำให้มาทำร้ายเจ๊เท่าแก่ เจ๊ก็เลยคิดเอาคืนโดยการโจมตีใส่แทนที่จะหนีตามคำแนะนำของเย่ชิวนะครับ หลังจากสะใจได้สักพักเจ๊ก็ถูกฆ่าตาย เย่ชิวเลยบอกว่านี่เจ๊โอกาส drop ของตายเนี่ยที่นี่มันสูงนะ แล้วก็ตามนั้นครับ ปืนใหญ่ของเจ๊ก็ได้ drop ไปจบตอนที่ห้า ตอนที่หกนะครับเริ่มเรื่องต่อมาที่พวกจินเนี่ยไปตามจับผู้เล่นอาชีพโจรที่มาปล้นของ drop ไป โจรได้เล่นงานจินจนหมอบกับพื้นนะครับทำให้เจที่ตายไปแล้วแต่ว่านั่งดูจอของเยชิวเนี่ยหัวเราะขึ้นมาทำให้เยชิวต้องออกมาและไปจัดการจินเพื่อเอาไอเทมปืนใหญ่ให้เจคืน เมื่อจินตายนะครับเธอก็เข้าไปอ่อยผู้ชายในแชทว่าช่วยด้วยฉันโดนจินม่อเซี่ยวกับคนอาชีพโจรรังแกทำให้ฉันตายและอาวุธของฉัน drop ไป ทำให้ผู้เล่นมากมายนะครับหมั่นไส้เย่ชิวและโจร และผู้เล่นมากมายนะครับก็ไปล้อมเย่ชิวและโจรแต่ก็ตายไปยกทีมยี่สิบคนเพราะว่าฝั่งเย่ชิวเนี่ยได้พวกจานมาช่วย ทำให้หลิวเฮานะครับไปชวนซุนเฉียงกัปตันคนปัจจุบันของเจียซือที่มีปัญหากับเย่ชิวเพราะว่าถูกแย่งหน้าตอนงานแข่งออลสตาร์ซุนเฉียงเลยตกลงเข้าไปนะครับซุนเฉียงเองเนี่ยก็มีฝีมืออยู่บ้างเลยทำให้พวกจานเนี่ยสู้ไม่ได้ซุนเฉียงไปซุ่มฝึกวิธีบังคับมังกรทะยานฟ้าของนักเวทสงครามมากว่าหนึ่งเดือนเพื่อเอามาขิงเย่ชิวว่าตัวเองก็ทำได้เหมือนกัน เมื่อตอนที่เย่ชิวเนี่ยทำในงานแข่งออลสตาร์ตอนนั้นซุนเฉียงเนี่ยเลยได้ใช้มังกรซุ่มทะยานฟ้านะครับใส่เย่ชิวแล้วก็บอกว่าไงล่ะตอนนี้ฉันใช้ได้แล้วเย่ชิวก็บอกไปว่าแล้วไงล่ะ หลิวเฮาเลยบอกว่า แสดงว่านายก็เป็นอดีตเต็มตัวไปแล้วนี่ เย่ชิววันนี้พวกเราคือเสือที่ปลอมตัวมาจัดการหมู เย่ชิวเลยบอกไปว่า นายก็ควรใช้เสือปลอมมาสิไม่ใช่เอาหมูอย่างพวกนายมากินเสือ เย่ชิวได้พูดไปอีกว่าการที่นายเป็นตัวแทนของ ไอ ดี ฉันเล่น ไอ ดี เทพแห่งสงครามที่ฉันทำคงทำให้นายมีคุณค่ามากสินะ แต่แท้จริงแล้วฉันก็คือ เอ็ม วี พี ทำให้ซุนเฉียงโกรธมากนะครับเลยเข้าไปปะทะกับเย่ชิวซุนเฉียงได้ประมาทนะครับจากการเล่นคนเดียวเลยทำให้โดนล็อกตัวและโดนโจมตีสวนกลับไปเย่ชิวได้บอกให้ทุกคนเนี่ยหนีตามแผนของเขาที่เขาคิดเมื่อกี้นะครับเพื่อให้ซุนเฉียงไล่ตามมาเพื่อจะได้แยกพวกซุนเฉียงออกจากกันทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของเย่ชิวนะครับทำให้พวกสามคนเนี่ยถูกจัดการไปก่อนเหลือเพียงหลิวเฮ่าและซุนเฉียง ซุนเฉียงที่เพิ่งมาถึงนะครับได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยติดกับของเย่ชิวเข้าเต็มๆเลยทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมาก เย่ชิวได้สั่งการให้พวกจานเนี่ยร่าย skill ใส่ซุนเฉียงทำให้เกิด combo ที่มีอัตราชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้หลิวเฮ่าเนี่ยนึกถึงอดีตที่เย่ชิวเนี่ยยังเป็นกัปตันของเจียซืออยู่และทำให้เจียซือนั้นรุ่งโรจน์เย่ชิวเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าพวกนายร่วมมือกันเล่นตามแผนจะเกิดเป็น combo ที่สมบูรณ์กลอรี่ไม่ใช่เกมที่จะเล่นคนเดียวได้หรอกนะ ตัดกลับมานางปัจจุบันนะครับเย่ชิวได้บอกว่านี่นี่นายต้องเล่นงานฉันที่เป็นคนสั่งการแผนนะดูไม่ออกเหรอซุนเฉียง ทำให้ซุนเฉียงมาโจมตีเย่ชิวนะครับแต่ก็โดนพวกจานเนี่ยสกัดเอาไว้ ซุนเฉียงเลยก็บอกไปว่าบอกแล้วไงฉันคนเยอะกว่าได้เปรียบเห็นเห็นซุนเฉียงเลยท้าให้เย่ชิวเนี่ยมาตัวต่อตัวเย่ชิวเลยบอกไปว่านายไม่อายหรือไงตัวละครฉันเลเวลแค่ห้าสิบสองเองนะ ซุนเฉียงเลยพุ่งเข้ามาอีกครั้งนะครับแต่ก็โดนเย่ชิวเนี่ยกระแทกกลับไปด้วยโล่ร่ม เย่ชิวได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เฮ้อนายที่เป็นแบบนี้เลิกเล่นกอรี่ไปซะแล้วไปเล่นเกมยิงจรวดหรือมาริโอเถอะ ก่อนที่จะปิดฉากจัดการซุนเฉียงไปทำให้เย่ชิวและเหล่ามือใหม่ของทีมจานเอาชนะผู้เล่นหลักของเจียซือไปได้ทั้งหมดห้าคน เจบอกว่าที่นายพูดเนี่ยก็แรงเหมือนกันนะมาริโอเนี่ยนะเย่ชิวก็เลยบอกไปว่าผมพูดจริงนะอย่างซุนเฉียงเนี่ยมันเล่นคอนทรายังไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเล่นสองคน เย่ชิวได้ออกมามองสโมสรเจียซือและนึกย้อนอดีตก่อนจะพูดว่า เจียซือจบสิ้นแล้ว จบตอนที่หก